<coughs> วังนี้รวยวังนี้รวยวังนี้รวย สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจแจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel ทาง YouTube นะคะ วันนี้มันอะไรแม่หมู
วังนี้รวย
วังนี้รวยวังนี้รวย พี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เคยเห็นสร้างขับรถมาเบิ่งเด้อ
สร้างแม่ง
เก็บบัตรเก็บบัตร ใครจะรวยใครจะรวย เอาอยากนอนแล้ว วังนี้รวยวังนี้รวยรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนทุกคนเลย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ
อืม
ถูกหวยถูกหวย
ถูกหัว
ถูกหวยเรือเบอร์กันทุกคน
ก็เป็นคงจริง
แจ็คกี้กำลังเดินทางกลับนะคะเดินทางกลับสารคาม
ก็เป็นคงจริงมาจาก
ตอนนี้ถึงอ่าอะไรแล้ว ถึง
ช่องทาง
ถึงหมวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องเตียงก็ใส่เสื้อลาย
เป็นโควิดหรือเปล่าไม่มีเสียงแหบอะไร
ไม่ใช่วันนั้นไงวัน วันที่ไปอีสานลำเพลินน่ะแหกปากมากเลย ห้องใช่ไหมเนาะ
แหกปากน้องผู้จัดการ เฮียก่ออาม อาม ผู้จัดการเฮียก่อ ผู้จัดการศิลปิน
ไปงานเพิ่งมาค่ะ
ผู้จัดแจ้ง
เอาคือจากนอนเถอะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่หนิงพี่หนิงคงฟินหน้าเวทีเรามาขึ้นในห้องไว้ไว้อยู่ แจ็คกี้ได้ไปเอาคลิปไปลงช่องอยู่ ขอบคุณคลิปจากพี่หนิงนะคะ มองนี้รถมากติดอ่ะ มันขึ้นนั่น เขาไหม ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงจากคุณบีบี้พรทิพย์ค่ะสาธุ ไปไหนคะแจ็คกี้เดินทางปลอดภัยกำลังกลับสารคามนะคะ
ขอบคุณดาว ห้าร้อยดวง
รวยรวยรวย วังนี้รวยกันทุกคน
เอามันคือบ่ดัง
คอยปิดไว้ เราลุ้นหวยไปด้วยกัน ใครขับรถให้คะ แม่หมูไง หมูตัวหนึ่ง ซึ่งบินจากศรีสะเก
อุ้ย คือฉันเลยนี่เห็นบอนี่นะคือฉันเลยนี่
ษ โอ้ย
มันด่าฉันในใจอีสัตว์นะ
ไป
อีข้างหลัง
อืมมันยิ้มอยู่
ในลำดับต่อไปนะคะ ประธานกรรมการ
มันบ่ที่อีหลีเนาะ
จะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล
บอสไปทางไหนมื้อนี้ บอสไปกับซอเลยนะคะ
หลักที่หนึ่ง
คือตอนนี้บอสกับซอไปด้วยกันแล้วค่ะ
หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่
และหลักที่ห้า
หลักที่ห้า
เวลาไม่แต่งหน้าหน้าใสมากขาวขาวฟิลเตอร์ค่ะ
และหลักที่หก รวมหกหลักนะคะเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน และจะให้ท่านประธานกรรมการออกหลักที่คละหนึ่งหลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
เขาทำหมายเลขค้ากันแล้วทุกคน หมายเลขค้ากันแล้ว
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
บอสหายไปกับซอแล้วค่ะ เขาไปด้วยกันแล้วค่ะ
รางวัล ที่แล้วนะคะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ใช่ค่ะ บอสกับซอมีงานอยู่สมุทรสาครนะคะวันนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
หมุนดีๆแล้วหน่อย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หก
สองห้าหก
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้านะคะ เลขหน้าค่ะทุกคน เลขหน้าแล้วค่ะ เลขหน้าแล้วค่ะ วันนั้นไปอีสานลำเพลินโต๊ะเต็มไม่ได้เข้าเลย เออ โต๊ะเต็มจริงวันนั้นน่ะ ฮ่าฮ่าบอสแลนไปกับซอแมนค่ะ รุ่นรุ่นรุ่น
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
สี่หนึ่งสอง หนึ่งสี่สองหนึ่งค่ะ
แปด เก้า สาม แปด เก้า สาม
ไปหวานจงยัง
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
จงอันที่เพื่อนเอาใครเห็นบอก
โอ้
ที่ใส่ปะ
แปดเก้า
ยเลยวะ
บอมันมันคนละชุดเองข่อยกับของเจ้า
สาม
<laughs> รุ่นแล้ว แปดเก้าสามเลขนะ ใช่ปะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหมายลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
ยกออกมาแปดเก้าสามมีเนาะ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
มันเหมือนกันหมดเลยมั้ยวะ
ไม่เหมือน รู้แต่เจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดเนี่ยแหละที่เพื่อนเอาให้เฮา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
หาไว้พุ่นเนาะเลขสุดเนาะ โอ้ยอันนี้แปดหนึ่งศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่สี่ ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ
ข้าวปลูกได้กินยังไงยังไม่ได้กินเลยค่ะแม่กลับไปนี่แหละ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์แล้วแล้ว
เร็ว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 
สี่สองหนึ่ง
เลยต้องไปกินตำบักฮงคือพ่อบอกนะเนาะเสด็จเอิญ อ่ะคือบ่เว้าหรอไม่ไง โอ้ยายนั่นหมุนเร็วตุ่มบ่ทันให้อยู่บ่ละหมุนบ่ทันได้
แปดสามเก้าหรือแปดเก้าสาม
ขึ้นมาเรียนครับ
แปดเก้าสาม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
น่าจะได้เลขนี้นะ
เลขที่ออก
อ่า
สอง หก หก
โอ้ย
สอง
ไม่ได้ดอกขั้นเรียง
หกหก
แม่นกูก็บ่เอา
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
คันเลขนะแต่ว่าเคยซื้อเลข
เลขที่ออกสองหกหก
สองหกหกค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปแล้วสองครั้งนะคะ
ของคอยเจ็ดเจ็ดเก้าของเจ้าหกเจ็ดเก้า
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
ปาดกับไม่หมูหวานได้ตีได้สองหมื่นผู้ได้น่ะ เลขท้ายไหมเลขท้ายสามตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เลขหน้าแปดเก้าสามสองหกหกค่ะ
ก็ติดคางแทข้างหน้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
โอ้ทำไมรถไหล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่ห้า
เมื่อคืนดูไลฟ์สดสนุกสนุกค่ะ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส
ปาดสองหกหก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขรถอันนั้นหกหกสอง เลขรถไม่ปานึก ศูนย์หกหกสอง
อันดับนี้เนี่ยเด้อ
เมืองบอ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เต้นจนซิปไหล
เลขที่ออก
วันนี้ไม่ได้เที่ยวค่ะกำลังเดินทางกลับสารคาม
สี่ สี่
หนึ่ง
เจ็ด
โอ้ย
อุ๊ย
สี่ สี่
อุ๊ย มีใบหนึ่ง
เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่สี่เจ็ด
มีใบหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้ สี่เจ็ดกูซื้อไว้หลายอยู่ในสู
โอ้ย อืม
สี่สี่เจ็ดพะนะ
เลยกะเลขที่เขาเจ้าให้เขาซื้ออยู่เชียงใหม่นั่นสักกะเก้าสี่เจ็ด
โอ้ย อันนี้สองสี่เจ็ด อันนี้สองสี่เจ็ด
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
อันนี้สาม สี่เจ็ดน่ะซื้อหลายเพราะว่ามันเป็นเลข
ว่าจะใช้อุปกรณ์
ใส่มีอีหลี
รถหัวหน้า
ออกรางวัลหลักใด
บ่มาเบิ่งดูขอเบิ่งเป็นบุญ
ออกรางวัลเลข
บ่รู้
ตานี่
ท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
บ่รู้ว่ามีบ่กูเดาซื่อๆ กูคิดว่ามันมีอยู่แหมกูเคยบายเอาอยู่
อันนี้ของเธอ
เพราะตอนแรกกูว่ากูสิบ่เอาแล้วบัดนี้มัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
มันเลยเหลืออยู่ใบเดียวกูเลยสิเอากูเลยเอานะนะ โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยเจ็ดสี่เจ็ด
<laughs> ของฉันนี่
ภาค เจาะ
อันนี้เขาเจ้าให้เอาอยู่เชียงใหม่สี่เจ็ดนี่
จะใช้
อืม นี่ไงสี่สี่เจ็ด ใบหนึ่งแล้ว
เปิดอีก
อันนี้สามสี่เจ็ด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เอ อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่หก
แม่มาแล้วหนึ่งใบแม่ สี่เจ็ดทำไมไม่ออกเลขท้ายอ่ะ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ
เออ มันสิออกอีกดอก
ขอเลขท้ายสองตัวก็เป็นสี่เจ็ดนะ
ที่จริงก็ถือว่า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ขอหน่อยได้ไหม
แบบสี่พัน
สี่พันพอใจบ่นี่
เอามี
ถึงแล้วใบหนึ่งพี่น้อง วันนี้ก็เจ็ดสี่เจ็ดอีกแล้วสู สี่เจ็ดสี่อีกแล้วพวกนี้อันนี้
ได้ได้ตัวอยู่
โอ้ยอีบ้า
โดนบางหมด
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
อ่าปังปัง
โอ้ย
สอง สองแปดเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
แปดสอง โอ้
เลขที่ออก
สัวนี่ก็เจ็ดเจ็ดสี่
สองแปดสอง
บ่ได้แล้วล่ะเบิดแล้วเบิดนำลอตเตอรี่แล้ว
เปิดเปิดเปิด
ก็หลุดแล้ว
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
มึงจะมาสิออกเลขสองตัวติบัดนี้
สี่สี่เจ็ดเจ็ดเห็นว่าเลขกันรถนั่นหัวหน้าน่ะ
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งเงินรางวัลรางวัล
โอ้ยสู มีใบเดียวนึกตี
พี่ลูกเนี่ย
ละสองพันบาทค่ะ
มึงถือเลขมึงยินบ่น่ะ
โอ้ยอันนี้สี่สี่หนึ่ง
บาท
อันนี้เจ็ดสี่หนึ่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่เจ็ด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
โอ้ย ใบเดียวติสูเลขบักหลาย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้า
ลอตเตอรี่สี่สิบใบ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือ
เอาไปเบิดเลยสิ มึงนี่อันนี้ก็แปดสองยังแต่ว่าบ่แม่นหา
นางสาวจันทิมาสุรรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักกิจการนักศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
โอ้ยนี่ก็เจ็ดสี่เจ็ดสู
และหลักสิบ
เก้าเจ็ดสี่
คือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
แปดเจ็ดสี่
นางสาวอารีฤทธิสอนผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่สองค่ะ
หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่คือหลายคักแท้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สาธุเด้ อสาธุเด้อสาธุเด้อบารมี
โอ้กูสั่นกูสั่น
หลวงพ่อท่านใจ
สี่สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดอีกจักไหวนะเร็ว
ทองม้วนแล้ว ทองม้วนแล้ว
โอ้เก้าสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดโอ้ยพี่น้องลอตเตอรี่แปดแสนใบอยู่นี่
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ห้ามซองแม่แก
หนีสู้ซ่องก็บ่เห็นดอก
เลขที่ออก
มันมัว
ลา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 ล
ปิดหู
หนึ่งสี่
า เดี๋ยวซื้อบ่ล่ะ
แม่เอ้ยซื้อหนึ่งสี่เจ็ด
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสน
สู้ถ้านับลอตเตอรี่ซอยกูว่ามีจักใบอีหลี
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ไปซื้อแผงไหนกูหันมีหนึ่งสี่สี่หนึ่งไหมกูมาหมดเลย
บ่
เออ
หลังหันหมอจะมาจากเจ้ามือนี้
เฮ้ยพี่น้องถือเลข
กูบ่ได้ซื้อนำแม่หมูพ่อใบให้
ลูกไข่มุกแม่ร่ำรวยร่ำรวยลูก
กูได้หนีเหรอ
ผู้ใดแล้วมาเหยียบ เค เอส จะต่อ เค เอส ของกู
ลูกบอลหมายเลข
โอ้ยกูจะพาเราขึ้นบอลเลน
ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็สิเป็นของหมู่ตัว
นี่อีนี่
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจาก
พี่น้อง หนึ่งสี่
กูเบิ่งกูไม่
ประธาน
พี่น้อง
กูบ่มีเลย
กรรมการ
พี่น้องหนึ่งสี่
ซื้อเก้าสี่หกสี่กับยายเฟิร์ด
ยี่สิบใบปะหอดปะวะ
ใบละจักบาทถึง
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้ว
ใบละสองพันสองพัน
เออ
นะคะประธานกรรมการ
แม่แจ็คได้บ่ต่ำกว่าห้าหมื่นมื้อนี้
จะนำลูกบอลไปเสี่ยงทาย อุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
กูว่าแล้วกูฝันจังสิกูว่าคือจังสิถือเลขนี่ล่ะกูว่า
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ถึงบอลลงลูกมาซื้อหลายๆแต่อีดีเนี่ย
พี่น้องซื้อน้องไข่มุกน้ำข่อยบ่
โอ้ย
เออเบิ่งหลวงลุงมาซื้อเอาหลายๆรถเด้อพวกนี้
หนึ่งซี่นี่แล้วมาหนึ่งซี่หนึ่งนี่แล้วมาแล้วบอกเลย
จักจักเออแล้วบอกว่าหนึ่งสี่
รางวัล
แล้วบอกว่าหนึ่งสี่หนึ่ง
สามารถรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส
ซื้อเอาหลายๆรถเด้อ ซื้อให้มันเบิดค่างวดรถผุดระวังสิเลย
ธนาคารออมสิน
ซื้ออีหลีบ่ล่ะเบิดงวดรถ
และธนาคารกรุง
บ่แล้ว
เหมือน
สอง
ไทย
ก่อน
ร้อย
ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
เหมือนก่อนแล้วลืมเหมือนโต้
สามารถขึ้นเงินรางวัลงวดประจำวันได้ทุกรางวัล
ฉันซื้อหนึ่งสี่เป็นเบอร์เงิน
เสียเอาเหมือนข้างหัวรถอีหมดเนี่ยมาหากูแล้วก็หัวเราะ
ยกเว้นรางวัลที่หนึ่ง โดยไม่มีขออภัยค่ะโดยมีค่าธรรมเนียมการให้
ได้แล้วเขาบอก ร้อยหนึ่ง
ได้ร้อย
บริการจากผู้ขอรับเงินรางวัล
ข่อยซื้อหนึ่งสี่หลายอีหลีพี่น้องลอตเตอรี่น่ะ
ราวร้อยละหนึ่ง
ไอ้มันมาหมด
นะ
สองหนึ่งนี่บ่ซื้อเลย
ไอ้บอ
เพิ่มเติมที่
เสือเอามันเหมือนข้างหัวรถแล้วกันเนี่ยมาหากันแล้วก็หัวเราะเนาะ
ตู้หมายเลข ศูนย์สองห้าสอง
ว่าในใจหู
สี่
เก้าเก้าเก้า
อยู่แล้วล่ะ
เออ
เก้าค่ะ
ว่ากัน
ไม่ใช่ว่าซื้อเหมือนข้างหัวรถหรือว่าซื้อให้เหมือนไปเลย
อันนี้หนึ่งสี่สองใบ
สำหรับแอปพลิเคชัน เจ โอ Lottery Official นะคะ
เดี๋ยวไม่อีกแล้วหนึ่งซี่แล้ว
หนึ่ง
ซี่
สามารถติดตาม
สี่อีกสองใ
สองไป
รางวัล
บ
ชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัล
บ่ทันเห็นอยู่พี่ยังคุยอยู่
และค้นหาจุดจำหน่ายของตัวแทนจำหน่ายรวมทั้งบันทึกข้อมูลสลากที่ซื้อเพื่อรอรับการแจ้งเตือนผลรางวัลอัตโนมัติหลังการ
หนึ่งสี่อีกสองใบ เอาก็เจ็ดสี่ขึ้นหลายก็หนึ่งสี่บ่นี่
เด็กเราจะของมาสื่อเนาะ
ออกรางวัล สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ
ซื้อซื้อคือกัน ซื้อเลขแล้ว
ยังหอมลูกหลาย
ซื้อเลขรถข่อยก็เลขรถหัวหน้านี่ล่ะ
ว้าย
ในลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการซึ่งในวัน
ได้ฮะ ซื้อวางยานี่
ห้า
สะ
นี้
ใบ
บะ
ได้รับเกียรติจาก
บ่ล่ะ
ห้าสิบบ่
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ
ห้าสิบบาท
ได้แล้วบินหนึ่ง
ใหญ่นโยบายบัญชีและภาษีอากร
สี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่ก็ศูนย์หนึ่งสี่เลยเนาะ
สี่
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ถือว่ารถ
โอ้ยสี่หนึ่ง
นางสาววิไลวรรณ
เยอะจื้อ
ซื้อมาซื้อบางที
กาญจนการค่ะ
โอ้ยสี่หนึ่ง
นี่ดิ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลัก
หนึ่งสี่
ซื้อ
ใด
เลขมันอัน
ตอน
เสี่ยงลูกบอลหลัก
เลขสี่หนึ่ง
ซื้อตอนห้า
ได้บริเวณอุปกรณ์
เลขหนึ่ง
สิบห้า
เปล่า
สี่น่ะ
นาฬิกา
นะคะ
มันอัน
สามสิบนาที
ลูกบอลหมายเลขที่ได้บริเวณที่หลักของตนเอ่งค่ะ
นี่อย่างอันนี้ก็หนึ่งสี
กรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
อันนี้ก็หนึ่งสี่
ได้หมายเลขหกค่ะ
อันนี้ก็หนึ่งสี
กรรม่การออกรางวัลประจำหลักหน่วย
แบบหมาน
อันนี้เจ็ดสี่ไม่ถูก
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะนางสาว
ได้อีกแล้ว
ใส่ถึงยังอีกเตือนอะไรอีก
ลิตพัฒน์พุ่มพลึกนักวิชาการคลังชำนาญการพิเศษ
ซื้อน้ำยายดอนอยู่หนึ่งสี่มีอยู่
กองระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐและราคากลางกรมบัญชี
เป็นเบอร์ใส่ไง
ซื้อเบื่อเงินบ่ทันอันนี้เจ็ดสี่เจ็ดสี่
กลาง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ถึงบอลรถค่ะอีพี่ถึงแล้วโมบา
อืม
ไปซื้อหนึ่งสี่เจ็ด
อีห่าเอ้ยมึงสืบหนึ่งสี่เจ็ดมา
อีพี่มันบ่ซื้อนั่นอีพี่มันบ่ซื้ออัน มันว่าซื้อสองตัวมันซื้อแต่สามตัว โอ้ยอันนี้สี่หนึ่งสามสี่หนึ่ง
ในเงินไปทำบุญขึ้นแล้วฮะ
เมื่อเช้าฉันก่อนก่อนจะซื้อหวยพวกเมื่อเช้าฉันซื้อฉันทำบุญแล้วฉันโอนชีวิตไถ่โคกระบือแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
อันนี้ก็หนึ่งสี
ทางกรรมการเสี่ยงกลับ่ขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสอง
อันนี้สี่หนึ่ง
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนสำนักงาน
ไว้สูว่ามันมีสิบใบหนึ่งเต อันนี้สี่เจ็ดไม่ถูก
ตำรวจแห่งชาตินะคะ
โอนเงินมานะ
อันนี้ก็หนึ่ง
ตำรวจนตรี
จ๊ะแม่หมู
สี
ชยานนท์
่
รองผู้บังคับการกองบินตำรวจ
ถือพี่น้องดีใจประคัก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
ห้องจนว่าบนออกสี่เจ็ดได้ไหมเนาะ
ปีแตกพะนะ ปีแตก
แกก็ได้พี่น้องอันนี้ก็หนึ่งสี่หนึ่งสี่เยอะมากจริงๆงวดวันหนึ่งหนึ่งกระไร
ทั้งเทิงสี่เจ็ดอีกซะแน่ละเนาะ
เออ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะโอ้ยตายตายตายเนาะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่น
ไม่ใช่มูเจ็ดเปอร์เซ็นต์น้ำเท่าไหร่จะได้เนาะศูนย์เนาะเฮ้ยก็
อืม
กรรมการเสี่ยงจับขึ้นใหม่ได้หมายเลข
ยิ้มหวานแหละเนาะ
เปอร์เซ็นต์นี่อ่ะ
สามค่ะกรรมการออกรางวัล
เปอร์เซ็นต์ยังได้หลายอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ถือเด้
ประจำหลักพัน
อันนี้ก็หนึ่งสี
เป็นผู้แทน
่
เปอร์เซ็นต์ถึงไม่อยู่บ่
สื่อมวลชนนะคะ
นี่เด้
นายอารมณ์สหรัตนกุล
อาสมมติจะรับมา บาทละเก้าสิบห้าจะมาขายบาท
หรือคุณทัตตการหรือคุณ
อันนี้ก็หนึ่งสี
ไม่มันไม่ใช่พวก่ขายเว็บ
จะเป็น ผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
อันนี้เจ็ดสี่
มึงเอาสมองคิดบอลหรือว่ามึงบอกเฉยๆนี่กูถามเนี่ย
อันนี้เจ็ดสี่ไม่ถูก
มันมีดียายมันมี
อุ้ยสูเลขหน้าออกยังเกาะ
โอ้มันมีแต่ว่าเราก็ต้อง
แปดเก้าสามเบิ่งไว้นี่
สามสามเก้า
มันมีแต่ว่าเราเราก็จะต้องทำแบบนู่นนี่นั่นอย่างนั้นเลยแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ไง มึงสิมาเขียนจากไหนตรงว่า
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
โอ้ยสี่เจ็ดสี่บักหลายอ่ะ
มันต้องทำแบบอยู่บ้านอะไรดีๆอย่างนี้เลย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่
พี่น้องถือเลขบ่ถือบ่
ได้หมายเลขสี่ค่ะ
สรุปจักใบตัวนี้
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยพลตำรวจตรีหญิงวิชยาพรเที่ยงธรรม
บ่ทันแล้วมันหลาย อันนี้สี่หนึ่ง
สารวัตรสอบสวนกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม
เด็กเงินไปเห็นบุญต่อละเฮา
ผู้ใดบอก
ทางเทคโนโลยีสูง
ไปเด้อต้องไปเด้อนี่เด้อ
เป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
สู้ต้องพากูไป
เห็นว่าฝาก
หลวงลุงว่า พญานาคอยู่วัดอหย่างหนองคายกู
ถ้าฉันไปถ้ำเด็ก
กูเมม กูอันนั้นไว้อยู่
ไปหาหมอตาอยู่เชียงใหม่แน่
ประธานบางพวนเขาสิได้ไปล่ำอยู่
บ่แม่น
บอแมน
วัดเนี่ยอันนี้สี่หนึ่ง
ว่านั่นกันด้านบักขาบ
เออเราบอกกู
เราบ่ได้บอกคือข่อยบ่ข่อยบ่ได้ดูดวง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
โอ้ยสูคือมีแต่สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่
หนึ่งสี่บ่หลายดอก
ได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
อันนี้ก็หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่เออ
นางสาวจันทิมาสุรรัตน์
แม่
สถาบัน
ตัดไปก่อนแม่
กูเอ้ย
กระจกเงาตำรวจ
อย่าฝ่าโทรมาไลฟ์สดอยู่
ถ้าบางอย่าไปอุปะนั่น
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลำดับต่อไปค่ะ
สี่สี่เจ็ดเนาะเนาะเรื่องหนาเนาะ
เออ
นี่ไงสี่สี่เจ็ดนี่ไงได้อยู่ ขอหนึ่งสี่อีกหน่อยลูก
ก็ครบสี่หมื่นเอ็ด
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
ถูกใต้ดินพะนะโอ้ยดีใจน้ำเด้อผู้ถือกระได
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
ค่อยเบิดเรา นี่จักใบอยู่นี่
กรรมการหมายเลข
สิบใบนี่ละพี่น้อง สองสี่
อ๋อภาษากระโทรมาเนาะ
หก
ขับรถ
เจ็ด
กดเล่นใหม่ดิ
แปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ใบ ซื้อน้ำมันยดอนจักใบปะ
เสียงหาย
เสียงเขาโทรมาเสียงมันเลยหาย
บ่
ออกเอาอันใหม่นะเห็นไหมข้างล่าง
เจ็ด เจ็ดหกเสร็จแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะบินมายหมู
โอ้ยมันจะได้ฟังเลขบ่นี่ แม่เมื่อวานเราบ่ได้ตัดสายเขาเนาะ
จะออนไหม
กันตัดสายเขาคะแนน
กาออกก่อนอันที่เราเปิดอ่ะ
ออกแล้วที่นั่นสู
การที่เราเปิดออกใหม่แล้วก็กดใหม่
เราต้องวางสายไปเลยค่ะ
แม่นเราบ่ตัดสาย มันนี้ดอก
เลื่อนลงมาวางสาย
ว่างไปแล้วสายไหนเขาไปแล้ว
มันมันบ่เชื่อมมันบ่เชื่อมกันว่า
อืม
ถอดอันนี้ออก
เออนั่นดิ
อ่ะเหรอ
สี่สามหก ห้าเก้าสี่
ปรับ
เก้าสี่
สี่สามหก ห้าเก้าสี่
ปาด
เอา
ทะเบียนรถ บีเอ็ม
นะคะ รางวัลที่หนึ่ง
เก้าสี่
ห้าเก้าสี่
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธ
บีเอ็
บีเอ็มหัวหน้านั่นดิ
ก็เปลี่ยนเนาะ
เลขที่ออก
โอ้มันเปลี่ยนเหรอ
สี่สามหก
ปาด
ห้าเก้าสี่
สี่ห้าเก้าสี่
โดยที่รางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ
เออ เสื้อมาว่ากูบ่ซื้อเก้าสี่เขาบอกอยู่
สี่สามหก
ก็บ่ซื้อแล้ว
ห้าเก้าสามสี่สามหกห้าเก้าสามและสี่สามหกห้าเก้าห้าสี่สามหกห้าเก้าห้า
พี่น้อง ออกทะเบียน บีเอ็มหัวหน้าครับ ป้ายแดง บี เอ็ม หัวหน้าจนว่าปุดมันจังออกไหม
สองตัวก็บ่ได้ตีตี
เออ
บ่ได้ซื้อเพราะโตแล้วเก่าสี่
มาได้ซื้อกัน
เลขหนาสองตัว
เบิ่งซุ่มบ่ถือ
สองหกหก
ไปซื้อน้ำยายหมูอีหยัง
สัตว์เลย
สี่สองหนึ่ง
มึงซื้อเก้าสี่อีพี่
แม่นบ่
เออ
เก้าสี่สาวคุณสาวคนเดียว
เห็นไหมพี่ซื้อกูเดียว
นี่คือบ่มันบ่
เออไปซื้ออยู่ในห้อง
สี่หกบ่
นี่แม่มึงซื้ออยู่นี่แม่นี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 ่
เก้าสี่
นี่
สี่หกมันบ่
นี่เก่าสี่
เก้าสี่
<laughs>
เลิศซื้อแม่นะอยู่ทางรถมันหมาน
โอ้เก้าสี่ตัวเดียวเลย
เก้าสี่ตัวเดียวบ่
เก้าสี่ตัวเดียวเลยค่ะบอกครับพร้อม
บ่กลับ บ่กลับพร้อม อีปากมึงเอ้ย
เฟิร์นคือว่าซื้อเลย
ถึงเบิร์ดเลย
มึงได้นะอีเฟิร์สอีก
ถึงเบิร์ดเลย
หกสี่น่ะ
มึงซื้อเก้าสี่กูเห็นมึงไปเมนอยู่
บอมันว่าได้เก้าสี่มันนั่นเขาเขาเอาก่อนฉัน
ที่
ถึงเบิร์ดเลย
อือ อ้าวมันมันนะน้องไข่มุก
เอองวดหน้าก็จะมานั่งซื้ออยู่เทิงรถนี่ล่ะ
เลิศ
พออยากได้ พออยากได้อันหกสี่หลาแต่ว่า
โอ้ย
ก็ละมันบ่ได้ข้อยก็เลยเอาเก้าซะ
ดีใจพี่น้อง
อีห่าเอ้ย
แต่อย่างหัวนะสุด
อืมถือกันหมด
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวซื้อเลขบ่กลับ
บอกเอ้ย
ไปตรงไปหนองคายผม
เบิ่งเบิ่งในไม่เคยเห็นเลยนะ
มีเยอะมาก
<laughs> สุด
สองร้อยคูณ
บ่นี่ล่ะ
อีกแล้วบ่
สองร้อย
รถจังซี่ล่ะนะเขาเลยสิจับเนาะอันหิน
สุดอีกแล้วบ่กู
เขาว่ามันเลยเสีย
จะมาสุดสูงหัวนะแท้อะ
มันสิเด่นใส่กระจก
จะพูด
พี่
รถ
แต่คนถูก
น้องซ้ำนี่เด้อถึงเรียกแล้วบ๊ายบายขอบคุณด้วยนะคะพี่น้องกับโศกคือกันโศกหมานสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
น้องทีเก้าสี่ยี่สิบ
เออ